มื้อนี้พ่อมาไว้พี่น้องเลยเนาะ สองทุ่มบ่เลยเนี่ยฮอดเฮือนแล้วมื้อนี้ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ <laughs> ผลิตน้ำพ่อเพิ่นดีใจพ่อเพิ่นมาไวพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นดีใจ
ฮะ <laughs>
<laughs> ว้ายค่อยในลูกค่อยในจ้าแน่จ้าแน่ไปช่างทั้งเฉื่อทั้งส่งดึงขึ้น
เป็นอย่างนี้
ให้เจ้าเป่าเลย
เดี๋ยวก่อนตัดเล็บอีกเบิ่งลงเบิ่งก่อนตัดก่อน เอ๊ะอีตัดให้พอมาตัดจ้ะ
โอ้วาสนาตัดเล็บให้พ่อบุญกับเบนพุ่นนะ
เอาตัด
โอ้โอ้อ้าโตเก่งได้เฮ้ยนะเฮ้ย
อืม
ตัดเล็บให้พ่อกับเบนนะเนี่ยโต
โอ้ ได้เลย มาบัดนี้มาให้พ่อบัดนี้
ตัดมือพ่อม่อนะลูก
ตัดมือนำบ่
โอ้
โอ
โอ้เก่งอันนี้รอคุณนะ
้ โอ้
จักเบิด
โอ้ โอ้
<laughs> อ่ะตัดให้แม่เนี่ยอ่ะ
ตัดให้แม่ลูก
โอ้โอ้ขอบใจเด้อ
ตัดให้แม่ไหม
อย่าถิ่มขยะไอ้ลูกยังบ่ทันแล้วนะ
ฮะ มาให้พ่อก่อนไหม
โอ้ขนมยังเบิดยังอยู่บ่
มาให้พ่อก่อนลูก มาสิไป
เออ จ้านะกว่าเฮ้ย บ้านนา วาสนา วาสนา จ้านะกว่า จ้า <laughs> จ้างามจ้า จ้าให้แม่ได้ ไป
จ้าไหม
จ้าให้ได้ลูกใช้ ใช้ใช้อีหล่าอีหล่าไปขุดกบเลยบอกพ่อบุญเนาะ
ได้ลูกกบไหม
กบให้มีตู้แล้วจ้ะ
ได้กบไหม
ขุดซื่อๆบ่ได้เคยเอามากินหรอกพี่น้อง <laughs> ให้มีแต่ป้าให้มีตู้เบอร์กูเถื่อ ฉลาดเลยกบสามตัว ให้มีตู้เบิด มานะ
ได้กบวาสนา
มาสนะ
วาสนา
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย บ้า มา
เออให้พ่อไปลูกไป ให้พ่อบุญกินไป ถามพ่อรู้อยากกินบ่ขนมนี่จ้ะ ป้อนพ่อไป
มาไหม
เอาไปพ่อเอาไปลูกไป
นอนได้นี่หนาวไหม
ฮะพ่อนอนเนี่ยไปนอนไปเอเอแล้วบัดนี้
นอนได้นี่ นอนเด้อ มา ศาสนา นอนเลย นอน
ชงเพิ่นมักจ้อนขึ้นแบบนั้นตลอดเลยพี่น้อง ทำเพิ่นจ้อนเองได้นั้น มีแต่ดึงขึ้นเพียงหัวเข่าผู้
มาเลย
ย่างย่างบ่รู้จึงใดบ่รู้ ฮ่าพ่อบุญนอนง่วงนอนแล้ว
เออ
ฮะพ่อบุญหาวเลย
ง่วง
เอาผ้าไปให้เราตุ้มไป
เอาผ้าไหมเอาผ้าไหมพอไหม
ใช้จักบ่ผ้านะลูก
เอาไปให้แม่ไหมอันตรายหน่อยไหม
ไม่แม่มาแม่สิเก็บมาลูกมาแม่สิตัดเล็บแม่นี่มาเอามาลูกเอามา
มันหนีบมือนะ
เอานั่นแม่พอเจ้าก็ง่ายลงแม่ลูกนี่คมไปทุกที่นะ
เอ๊ะ
ไปสิตัดเล็บเพิ่นเองเลย
เอ๊ะ มาลูก มา มาพอ
มันมันมันขอบลงแล้ว
เอาเก็บเก็บ เก็บนี่มา มาไหม เอาผ้าไหมพอไหมพอชินอนเลยนี่ พออยากนอนหน่อยไหม เอาผ้ามาไหม
เอาว่านะนี่นี่นี่พอบุญอยากได้อันนี้ มาเลย
เอาไปฮึมากิน เอาผ้าไหม เอาผ้าออกไปพอไปไปนอนหน่อย
เก็บไว้ลูกเออเก็บไว้ ทั้งเสือทั้งส่งจ้อนขึ้นปานช่าง มันหนาวแล้วดึงน้องลูกละ แนมหลังลูกนะเก็บเบิดแน่น่ะ
มาไหนเอ้ย นอนเลย นอนปะ
น่ะพ่อบุญนอนแล้วพ่อบุญโกนแล้ว แหละ นอนแล้ว <laughs> ปลุกแล้วลูกปลุกแล้วลูก บ่กินบ่
ฮะ โอ้ มันจะไปจำบ่
บ่กินบ่
เอา กินเนี่ย มันหวานเลยลูกกินบ่
บ่บ่บ่ขี้โบกยังไดอยู่เลยลูก ขี้โบกยังไดอยู่บ่เผาก็อยากขนมนะ
เฮ้ย ตึม ยืดตึม อืม เอาเอาพาคีโอนซ่านมึง
เอาโอนช้าลูกโอนช้าลูกโอนช้าตกดุม
ให้กูไปให้กูเอกเลย ให้กูเอกเลยให้กูเอกให้กูเอก ให้กู
ให้เขาถิ่มได้ มวยเขาเอาได้ คุดไล่กับมวยเอาได้ ถิ่มเพิ่นว่า
ไปแล้ว อืมเฮ้ย อะ เป่าเลย
ให้พ่อบุญเป่าให้ไป เอาลงนี่ลูกชงนะอย่าจ้อนขึ้นกว่า รถบ่ลูกนะ อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นลูกเอามาทางพี่มาทางพ่อฮะพี่พี่พี่เอามาทางพ่อฮะพี่
มาไหมมาไหม
ไงหลังนะหานั่งนะมึงแน่นั่งนะ
นั่งจับดีแล้ว
เต้นเต้นให้ป้าลุงไงเต้นนะนะเต้นติ๊กต็อกนะ อ่ะลองเพลงอยู่นะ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 อยู่
จะขึ้นแล้วก็ยังลงจะขึ้นแล้วก็ยังลง
เอามาเปิดเพลงลูกมาเปิดเพลงนี่
ไปไปเปิดไปเปิดไปเพลงเปิดไปไป
เอามาเปิดดูมาเปิดดู
ไป
เอามาพี่ลูกเอามาทางแม่จ่อยพี่
เฮ้ยล่ะ มันหมดอ่ะไปเปิดไหม เพลงกันมาตัวนี้เลย
เออนอนล้มเอาขี้ไข่เอ่ยพาน่ะ เอา เอา คืนบ่น่ะ
ไหนบัด
หมูเพิ่นนอนอยู่เนาะหมูเพิ่นนอนอยู่เนาะนี่
จี้จี้จี้
ล้มนะลูกล้มนะคอยแน่คอยแน่ลูกละ
อืม
นั่งอยู่ชื่อก็เคยนี่เล่นหอบเพื่อนอยู่หมอนี่
มาชนะมามาเบิ่งกบนี่เบิ่งกบนี่ไหม
อันไหนลูกอันไหน
เจ็บบ่
ใช้ใช้เออเจ็บตีนบ่
เหยียบยังไง
เบิ่งหาแม่เบิ่งหาเบิ่งหาแม่เบิ่งหามา อุ้ยเจ็บบ่เบิ่งเบิ่งนั่งลงนั่งลงโอ้ ปาโต เลือดออกบ่ โอ้ โอ้เลือดออกบ่ หาพ่อบุญเมืองคิดไม่จ่อยนะ คือเมืองไอ้เบิ่งไปเมืองไผคุดเอฟ <laughs> อย่าเอาจะดิ่นก็ลูกจิบเข่านะ
เบิ่งกบไหม
ไปเมืองไอ้เมืองกบน้ำพ่อบุญไป ไปลูกไป
เบิ่งกบไหม
พอสิล่มเนี่ยเฮ้ยพายติบเข่าน่ะ ติบเข่าเป่าล่มนะฮะ <laughs> ปล่อยเพิ่นพ่อปล่อยเพิ่น
ไปเถอะไปเอาไป
ไปเพิ่นนะไปเพิ่นอุ้ย
บาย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 ตูดคือเปียกที่ลูกเป็นยังไง
ไปนั่งหน้ามันจัก เอ้าติบเข่าเข้าไปช่างมานอนเข่าข้างในหมดกระจื้อมานอนเลย <laughs> ว่า มาพี่ มาพี่เด้อ มาไว้พี่พี่ลูกมาพี่บ่เฮ็ดโทรศัพท์พานะเอามาให้แม่มาแม่ให้แม่มา
อืมมันกบ
ไปแล้วพ่อ
อืม อ่า อ่า เห็นบ่เขียด เห็นบ่ไป
ไปมึงไปเมืองเจ้าของอันย่านกบเด้อพุ่นนะ
อืม
โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไปนั่งเมืองคลิปเจ้าของบาทนี่น้ำพอบุญโหบาทนี่ บาทเอ้ย โหไปนั่งเมืองเจ้าของนะ เจ้าของญาติเอฟบ่ <laughs>
ใช่ ใช่ตัวไหนลูก
เฮ้ยบาดเลย
โอ้โอ้ F F บ่ F A นี่เลย F
สิบอกพ่อเพิ่น
F F F
เธอทำอะไรกันเนี่ยหือ
F F ให้ให้ F อ่ะให้ F อ่ะ
บอก
ให้นี่บ่
บอกพ่ออีกติ
ตัวไหน F ตัวไหน F
โอ้ย
ใช่ ใช่ตัวไหนลูก
บอกพ่ออีกเลย
ตัวไหนชี้ลูกชี้ลูก
ใช่ลูกใช่กบนะ
ยังนี่คือเห็นคือกันได้เลยนี่บอกหือ หืออยู่นี่อยู่นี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 ่ อ่ะ หือ
เออ เจ็บแฮงบ่ลูกบ่ใช้มาแม่สิเป่าให้หน่อยมะ ฮะ เพียงข้างไหนข้างนี้บ่ มองนี้บ่ นี่บ่ นี่บ่ลูกมองไหน มองไหน หืม หืม อุ้ยเจ็บได้ดึงของแม่กว่า ฮ่า อ๋อรถเต็มเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งแน่แม่เบิ่งแน่รถนะแม่เบิ่งแน่รถ เกิ้งเหรอว่าเฮ้ยเกิ้ง ใช่เกิ้งอะ เกิ้งกะ เกิ้งกะน้อยน้อยน้อย นี่กันไหนกันนะนี่กันไหนนี่กันไหนกันนะนี่กันไหนกันนี่กันไหนกันนี่กันไหนกัน เอ๊ะเบิ่งหาแขวให้ป้าลุงเบิ่งแน่แขวนะ นี่ รถบุญบุญ ปลาแล้วสิหอมน้ำเหนียวเอาปลาแล้วสิหอมน้ำเหนียว เฮ้ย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 
อืม
หอมหอมพุ่งหอมพุ่งหอมพุ่ง
ใช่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 
อย่านะ
เป็นยังเฮ้ยมีกบยักษ์อยู่นี่มีกบยักษ์นี่มีกบยักษ์นี่เบิ้ง
ใช่กบเด้
กบอยู่นี่ยักษ์ มึงกบ
มีแต่กระปูอยู่หันนะเชียว กินข้าวก็กระปูไว้เพราะวันนี้เพราะ แม่ตู้มันว่าตามตามแล้วก็ปั้นเอาเอาเอาน้ำมันแล้วก็มาขั่วคือไข่แล้วพอเพิ่นก็กินเพิ่นคิดว่าไข่ย่ะ
เขาก็กระปูวะลูก
กินข้าวก็กระปูเลยไปนา
เรียกกระปูว่ะ
เรียกกระปูว่าออกนะ
จังละ
ฮะ
เล็กอบป่ะเล็กอบป่ะเล็กอบป่ะ
บริสุทธิ์อบไปสิออกอบออกว่าซะ เนาะว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อโหลดบึ้นบึ้นมาลูกในเสือยานะ
มึนมึน มึนมึน อืม เอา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  มาพอไปอาบน้ำกันไป มันมันเข่าอยู่หมดเลย
เฮ้ยสิการหากระเสียบนี่แหละ
โอ้บ่เข่าเนาะ
ไม่บะ
ตายแล้วเนี่ย เปิดมันกัน มันมีมัน มี เบิ่งดูเบิ่ง
มันอันเฮ็ดลูกไหนเฮ็ดใช่คือพุงมากูอันก็พอ
เดี๋ยว มาเปิดมันกัน ตายแล้วจังหวะ
ไม่พอบูดเพแล้วนี่วะ
ตายแล้วแต่ เปิดบ่เข้า
มุ้ยปัญหากระเสียบนี่เพราะยำแบตมันบ่นั่นจัก
เห็นบ่
มันเพแล้วบ่
มันเพแล้วมันตาย เฮ้ยมันตาย เบาลูกจะไปจับ
มันเพแล้วเชียวมันเพแล้วเชียวลูก
ฮัลโหลจ้ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ไม่น่ะเอาให้พอแล้วลูกอย่าไปดิ้นเด้อ อย่าเฮ็ดอยู่นอนมาสาวนะ <laughs> ใช่ใช่ บ่ได้มีพาบ่ได้นอนอยู่หัน
เอามาพ่อมาเร็วมา
ไอพ่อฉากไว้ลูกไป
ไป
ผู้เสียไอพ่อ
มาเลยแม่ มาไว้
ไอพ่อเสียแบตก่อน
เอาไปเสียบแบบได้ปะ มา
มานะแม่ ชาวเมืองเราสิไปเอาเอ้าเราสิไปเอานะ เอ้าเราสิไปญาติเอานะเอามาให้พ่อดีๆลูก เอามาให้พ่อฮะลูกเนาะเสียบแบตก่อนลูกดาแบตเบิดแล้ว
นะ
มันบ่ได้ยินนะหมักฮัลโหลได้นะ
มามาให้พ่อไป
หมักฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออฮัลโหลมา
เออเออฮัลโหล
มามาพ่อขอมา
พอขอได้พอขอเนี่ย
มา พ่อขอไหม
พอขอจ้าเนี่ยพ่อเอ้ย
จ้า ขอบใจเด้อใจเด้อใจเด้อจ้าไป
เอาใส่พ่อวันนี้ใส่อัดใบวันนี้ ลูกสีเด่นค่ะ
อ่ะรับตารับตา
<laughs>
มันต่างกันจังเนาะ
แน่ตุปะหึงเรียบโบมาเสียบ
มันได้ยินเลย
การมาชีถามดูอยู่
มันหล่นนะเนาะ เออ เรียบร้อยแล้ว มับเอาละ
เนี่ยคือหุ่งอยู่
อ๋อมันอันนี้เนี่ยมันมัน
ฮะ
นี่เนี่ยมันมัน
ตัวกลางนะ
อืม มันตัวนี้มันมันอยากตายไปทีนี้
มันมีขี้เหงื่ออันหวนจัก นะวะ <laughs> ฮัลโหลเดี๋ยวไป มาอยู่ลูกฮัลโหลมาฮัลโหลเลยลูกเอ้ยนะ
เดี๋ยวจะมาเสียบสายหน่อย เสียบสายหน่อย สายมันเต็มแล้วเสียบสาย เออ
เออโทรหาพาบ่
โทรหาพาบ่ หืม
ฮัลโหลเจ้าฮัลโหลพาเจ้า
ให้พาให้พา พาไปใช้ หืม พาไปใช้ ไป
ไปไปไป
ไปใช้ไปใช้
<laughs> ไปแล้วที
อาบน้ำก่อน
เอาไปไว้ให้พาลูกไปเอาไปไว้บนนอนให้พาลูกเด้อ ยันพาให้เด้อโทรศัพท์พาได้น่ะ เอา โทรหาไผลูกนะ โทรหาตู้บ่ เออมึงเนาะ หยินน้ำมันออกก่อนเด้อ หยินหยินออกเอาเอาใส่กวนให้เมียนแล้วก็เอาตัวไม้ใส่เด้อ บ่ได้เออเบิดก็ต้มไม้เลย ต้มน้ำนมต้มน้ำชงนมให้วาสนาพี่น้อง มาไหมลูกมาแม่มาแม่พาให้นะหาโทรศัพท์พาน่ะ เอาไม่แม่ไม่แม่ลูกมา เออโทรหาพาบ่ลูกบ่ เออเออ โลโลพาบ่ เออ โทรหาพาบ่ลูกนะ มาพี่มาพี่แม่สิโทรให้นี่มามา เอาโทรศัพท์เอ้ยมาไม่ลูกมันเพนะฮะ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ โอ้ แล่นจนล่มโทรศัพท์จนดูดมือแม่นี่ พอแล้ว พอ พูดมาแล้วนี่แล่นเอาดีรอนี่ พ่อบุญจ้าบ่พ่อบุญจ้าเอบ่ลูกบ่ เออพ่อจ้าบ่ลูกบ่ ฮัลโหลไหมฮัลโหลฮัลโหลหาผ้าอยู่ฮัลโหลหาผ้าดูมาแม่สิฮัลโหลมา มาแม่สิฮัลโหลนี่ ฮัลโหล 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 ไผนี่ไผนี่ ไผนี่มึงเนี่ยเขาแปรงฟันน่ะแปรงฟันน่ะ แปรงแขว เออแปรงแขว แปรงแขวฮัลโหล อืมแปรงแขว เออแปรงแขวไปสั้นแล้วเออแขวนี่แล้วเออเออแขวนี่นี่แปรงแขวนี่เห็นบ่ แปรงแขว เออแขว พี่ <laughs> ลูกพี่ <laughs> เออย่านนี่ย่านนี่ เฮ้ยย่านย่านบ่
สวัสดี
มาเอาใบให้พามา มาแม่สิเอาใบให้มา อีหล่าอย่าโยนโทรศัพท์ไปสาวเด้อมามามาแม่สิเอาไว้นี่มา ฮะ เฮ้ยโทรหาไผเด้นี่โทรหาผู้บ่าวบ่นี่ เออสบายดีสบายดีค่ะมาอยู่สบายดีสบายดี ฮัลโหลอยู่ฮัลโหลสบายดีสบายดีดูลูก โลโล ฮัลโหล โลโล ฮัลโหล ยินว่าเสียงขี้เกียจห้องอะ ว่ะ อุ้ยย่านได้กัน กับแก่บ่อยู่บ่อยู่กับแก่ ใส่ลูกใส่ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเกียนอุ้ยตัวใหญ่เฮ้น่ะลำครูอยู่นี่ เออเกี้ยน เออมันมามันมากัดมันมาตอมดอกไผ่ลูกมันมากินแมงไม้ อืมมากินแมงไม้ ดึงน้องในเสือนะจ้อนถึงยังกรกเรียแค่นี้ มาลูก ให้นี่เอาบ่ เอาบ่ เอาบ่เกี้ยนนะ เอามากินตาบ่มากินตาเล็กน้อยนี่เอาบ่ อีกหน่อยขี้ไห่นี่แม่สิเอามากินตานี่มากินตานี่ เอาบ่ มากินตาคนขี้ดื้อนี่เอาบ่ อืมเอาบ่ เอามากินน้ำตาวาสนาบ่ วาสนาไห่เก่งบ่ เอาบ่ อุ้ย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  เป็นเมืองขี้เกียจพี่น้อง ล้มไหมลูกล้มเลย ล้มนะล้มนะค่อยๆค่อยๆ หูมันไปแล้วมันไปแล้วไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน ไม่ต้องย่านหรอก มันขึ้นไปเลย โอเคจ้ะเนาะพี่น้องป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมวาสนาเด้อโดยที่บ่กดข้ามคลิปน้องวาสนาเด้อป้าลุงก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีจ้าลูกจ้าดูจ้าดู จ้าดีกว่า จ้า อู้ยเบาแต่ปากจ้าก็ได้